เจนนี่โพสต์ถึงเจ้าของแบรนด์ถูกยกเลิก 7,000 ออเดอร์ลั่นพร้อมโอนเงินคืน จากนี้วางแผนกันให้ดีๆ ทุกอย่างมีความเสี่ยง เรียกว่าเป็นคนเก่งที่ตกเป็นกระแสดราม่าตลอดเวลาสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ หลังถูกยกให้เป็นเจ้าแม่ไลฟ์จริงๆ ทำยอดขายในแต่ละแบรนด์สุดปังมากๆ แต่ในการไลฟ์ขายของบางแบรนด์ได้ออกมาเล่าถึงออเดอร์ที่ถูกยกเลิก ตัวเลขที่เห็นในไลฟ์กับยอดขายจริงนั้นแตกต่างกัน ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมกับเขียนข้อความระบุว่าสำหรับแบรนด์ที่โดนยกเลิกออเดอร์ 7,000 บ้าน แล้วเป็นข่าวหนูพร้อมโอนเงินคืน 350,000 นะคะ และหลังจากนี้อยากให้ทุกคนวางแผนดีๆ ทุกอย่างมีความเสี่ยง ต่อให้วันนี้คุณจ่ายเงินค่ายิง ad แพงกว่าเจนนี่ ก็ยังมีออเดอร์ที่ยกเลิกอยู่ดีค่ะ หนูชิวๆมากๆ มีอะไรคุยได้หมดค่ะ และเจนนี่ยังได้เขียนข้อความใต้คอมเมนต์อีกว่า หนูพูดชัดตั้งแต่แรกว่าหนูรับปักตะกร้า เปิดการมองเห็นใน rate ที่หนูไม่เคยทำมาก่อนคือ 1,000 บ้าน 50,000 บาท การที่แบรนด์จะไปต่อนั้น แบรนด์ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ สุดท้ายถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิด ฝากทุกคนช่วย save หนูก็พอ เพราะงานตรงนี้หนูทำด้วยใจ หนูบริการและดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ และหากแบรนด์ไหนโดนยกเลิกเพราะส่งสินค้าไม่ทัน อันนี้ช่วยชี้แจงให้ชัดเจนด้วยนะคะ หนูไม่อยากให้มีประเด็นดราม่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น หนูอยากให้เทศกาลนี้อยู่ไปยาวๆ และที่สำคัญช่วงนี้หนูใช้แรงใช้กายทำอย่างเต็มที่ หนูไม่อยากเสียใจกับเรื่องแบบนี้ กับพี่กะละแมไม่ได้มีปัญหาค่ะ อันนี้ชิวๆสบายๆเลย พี่เขาเก่งแล้วก็ดีมากๆค่ะ แต่ยอดที่หนูจะโอนคืนต้องไม่ใช่ออเดอร์ที่มาจากการส่งของไม่ทันนะคะ อันนั้นถือว่าเป็นเรื่องของการจัดระบบหลังบ้านของทางแบรนด์ การที่เรากล้าปล่อยของของเราต้องวางแผนระบบหลังบ้านให้ดีค่ะ และทางด้านของยิวฉัตรมงคลก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเช่นกัน โดยระบุว่าแบรนด์ที่ถูกเท 7,000 ออเดอร์นั้นได้ขอโทษแล้ว วันนี้พี่ฟ้าคนที่ทำคอนเทนต์ว่าโดนยกเลิกออเดอร์ 7,000 ออเดอร์ทุก 1 นาที มาขอโทษเราที่บ้านบอกว่าไม่จริง ไม่ได้ตั้งใจและไม่คิดว่าคนจะเข้าใจผิด ตนพยายามทำคลิปอธิบายแล้วแต่สื่อไม่เล่น เล่นแค่โดนยกเลิก ขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ